บางครั้งบางอารมณ์บางข่าว บางครั้งนะพี่หลวงก็แอบคิดเองนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แอบคิดเอาเองว่าเหมือนกับว่าคดีเนี้ยมันมีการตีเช็คเปล่าให้ฆาตกร สวัสดีครับพบกับพี่หลวงมาไก่ช่อง YouTube ดีๆมีสาระ ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับ มีสาระดีๆมาฝากพร้อมกับครูสมศรีทุกวันทุกวันครับ ขอบคุณครับ รอดูครับในโรงในศาล รอขึ้นศาล ถ้าศาลสั่งยกฟ้องนะ เมื่อศาลสั่งยกฟ้องเสร็จปุ๊บ กระบวนการในการติดตามผู้ต้องหาตัวจริงมันหมดไปแล้วนี่ แล้วตำรวจปิดสำนวนแล้วปิดเคสแล้วครับ ปิดเคสแล้วมีอย่างเดียวก็คือว่า ฝ่ายผู้สูญเสียจะขอร้องหรือฟื้นหรือไม่งั้น สมมตินะเอาฟังใหม่นะ สมมติคดีนี้ พิพากษายกฟ้อง ก็สรุปได้ว่ามันมีฆาตกรตัวจริงที่ยังลอยนวลอยู่ แล้วจะทำอย่างไรจะเปิดช่องทางในการไปไล่จับคนร้ายใหม่ได้ไหม ในส่วนงานตำรวจนี่คิดว่าปิดจ็อบแล้ว ปิดเคสแล้วด้วยการกล่าวหาลุงพล นะครับเมื่อคดียกฟ้องแล้วก็แล้วแต่เลย แล้วแต่เลยเอาบอกตรงแล้วแต่เลยครับ คุณก็ไปหาคุณได้เบาะแสอะไรมามีหลักฐานอะไรมาประกอบว่าคนนู้นคนนี้เป็นฆาตกรคุณก็เอามา ร้องเรียนใหม่มาร้องรื้อฟื้นใหม่ ถามว่าใครจะเป็นคนร้องรื้อฟื้น ถามว่าใครเป็นคนร้องรื้อฟื้นครับณเวลานี้ไม่คิดว่าจะมี บางครั้งบางอารมณ์บางข่าว บางครั้งนะพี่หลวงก็แอบคิดเองนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แอบคิดเอาเองว่าเหมือนกับว่าคดีเนี้ยมันมีการตีเช็คเปล่าให้ฆาตกร คดีนี้นะ ตีเช็คเปล่าให้ฆาตกร ฆาตกรสบายใจแล้วตอนเนี้ย นึกออกไหมฆาตกรตัวจริงนั่งยิ้มกินกาแฟสบายใจเลย ดูอารมณ์ของผู้สูญเสียแล้วนะ ผู้สูญเสียเขามีอยู่พักหนึ่งเขาก็บอกว่า รำคาญแล้วไม่อยากเอาหรอก ไม่ต้องร้อง ไม่อยากได้ฆาตกรหรอก ก็ได้ยินนะได้ยินข่าวมาเหมือนกันก็บอกว่า ไม่เอาหรอกฆาตกร นั่งยิ้มแล้วครับปิดจ็อบที่ลุงแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเขาก็เห็นหลักฐานของฝั่งลุงที่มีนะ ข้อกล่าวหาที่กล่าวมา3ข้อน่ะคิดยังไงมันก็ ไม่เข้าอ่ะมันก็ไม่โดนอ่ะมันอ่อนๆมันหลวมๆไงไม่รู้อ่ะ เอาแค่ว่าจั่วหัวมาเรื่อง ข้อที่1อ่ะพลากนะถ้าบอกว่าลุงพลพลากไปนี่ยิ่งหนักเลยนะ ถ้าบอกว่าลุงพลเป็นคนพลาก เดี๋ยวนะ ลุงพลไปร้องเรียนได้ไหมให้รื้อไม่ครับไม่ต้องไปยุ่ง ลุงพลมีงานเดียวลุงพลพี่ทนายตั้มมีงานเดียว ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเท่านั้น ไม่มีหน้าที่ต้องไปรื้อฟื้นอะไรไม่ต้องไม่มีหน้าที่นั้น และไม่ใช่ผู้เสียหาย ไม่ใช่ผู้เสียหายในคดี ไม่มีหน้าที่นะครับไม่มีหน้าที่ ยืนยันตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ก็พอ เรื่องอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเสียเวลานะ แค่ข้อหาพรากเนี่ยถ้ามีคนเห็นลุงพลสักคนหนึ่งนะ วันนั้นน่ะ เอาสักสองสามคนเอ้าเห็นนี่วันนั้นลุงพลเป็นคนอุ้มไปนี่อ้าวแล้วทำไม เอามาคืนเมื่อไหร่อย่างนี้มันยังเข้าเขาหน่อย ถ้ามีคนเห็นว่าลุงพลอุ้มไปนะ เสร็จแล้ว ลุงพลบอกว่าก็เอามาปล่อยเอามาคืนแล้วอุ้มไปแล้วก็เอามาคืนแล้วไงเนี่ยมันก็ยังเอ้ยมันจริงเหรอมาคืนตอนไหนใช่ไหม เอ้าพี่หลวงพูดชวนคิดอย่างเงี้ยชวนคุยอย่างเงี้ย มีคนเห็นลุงพลอุ้ม แต่ลุงพลสู้มาบอกว่า <coughs> ปฏิเสธมาอุ้มไปจริงแต่เอามาคืนแล้ว อุ้มแล้วแต่เอามาคืนไม่ได้ไปเอาไว้บนเขาไม่ได้เอาไป อุ้มไปเล่นต้องซื้อขนมแล้วก็เอามาคืนไง ไอเนี้ยมันยังมีรอยเชื่อมรอยต่อไง เฮ้ยมันยังไงว่าคืนจริงไม่จริงใช่ไหม แต่อันนี้ไม่เลยอยู่กันคนละที่คนละเหตุการณ์เลย มันแค่ข้อแรกมันก็ย้อนแย้งไปหมดเลยถ้าข้อแรก ถ้าชนะถ้าพี่ทนายตั้มชนะข้อแรกนะอีกสองข้อจบ อีกสองข้อจบเลยครับพูดอย่างนี้แหละพูดได้ฟังอย่างนี้แหละ ฟ้องกลับได้ไหมได้ครับ ฟ้องกลับได้ไหมได้ครับได้เยอะด้วยได้เยอะด้วยจะได้เห็น จะเห็นได้ไงตอนหายลุงอยู่บนก็นั่นไงพี่พิมพร คนละเหตุการณ์ไง ข้อหานะนี่พูดถึงข้อหาแรกนะข้อหาเดียวนะ ไม่ได้พูดรวม3ข้อหานะ ถ้าชนะข้อหาแรกได้อีก2ข้อจบไม่ต้องไปคุย ก็หนึ่งคุณไม่ได้พาก พอคุณไม่ได้พากคุณก็ไม่ได้ปล่อยให้อด ไม่ได้ปล่อยปะละเลยไปเสียจากการดูแล ไม่ได้พากก็ไม่ได้ปล่อย ไม่ได้พากและไม่ได้ปล่อยก็ไม่ได้ทำลายสถานที่เกิดเหตุ ก็เกิดเหตุตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เกิดเหตุตรงไหนอ่ะ เอาจริงตอนนี้ที่เกิดเหตุที่มีในสำนวนแน่ๆเลยก็บนนั่นแหละบนก้อนหินอ่ะที่พบศพอ่ะอันนั้นอ่ะแน่นอน มีนะครับมีที่เกิดเหตุพบศพอ่ะแต่ถ้าเมื่อลุงพ้นผิดทุกอย่างแล้วจะมีการใช้ให้ลุงไหมคะ ถ้าไม่เรียกร้องไม่ได้นะ ไม่ได้รับการเยียวยาใดๆนะถ้าสมมติยกฟ้องนะ ถ้าคุณไม่ฟ้องกลับคุณไม่ได้สิทธิ์เยียวยาอะไรเลย ไม่ได้เลย คุณถูกจับเสียชื่อเสียงเสียเวลาเสียเงินจ้างทนาย เสียทุกอย่างมีแต่เสีย ถูกด่าฟรีถูกสังคมเกลียดชิงชัง คุณต้องฟ้องกลับ เพื่อจะเอาสิทธิ ถูกกระทำละเมิด นะครับเพื่อจะเอาสิทธิ แต่ถ้าไม่ฟ้องก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง ไม่ฟ้องก็แล้วแต่ แต่ถ้าฟ้องกลับโอกาสชนะก็ 99% เอาคำพิพากษาศาลนั่นแหละว่ายกฟ้อง ก็มาโต้กลับเลย ใครเป็นพยานกล่าวหากล่าวเท็จก็เอากลับคืน ใช่ไหมก็ในสำนวนมันต้องมี คำปักปำไง คำปลักปำ สมมติว่าพี่หลวงเป็นพยาน สมมตินะว่าพี่หลวงเป็นพยานโอ้ยวันนั้นฉันเห็นลุงพลเนี่ยแหละ นะเดินลับๆล่อๆอยู่ตรงนั้นแหละฉันเห็น เนี่ยปักปำแล้ว นะ แล้วก็ปรากฏอยู่ในรายงานกระบวนแล้ว รายงานกระบวนพิจารณาในชั้นศาล ก็ปักปำแล้วอ่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดพิสูจน์ทราบเลยว่า พี่หลวงบอกว่าเห็นอยู่ที่ต้นกล้วยเห็นน่ะเห็นยืนอยู่ต้นกล้วย แต่พอไปสู้กันในชั้นศาลแล้วต้นกล้วยไม่มีต้นกล้วยเลย แล้วลุงพลไม่เคยมาต้นกล้วยต้นนี้เลย ลุงพลอยู่ต้นยางต้นนู้นอ่ะมันคนละเรื่องเลยนะ คุณให้การเท็จคุณเบิกความเท็จ พี่หลวงอ่ะไปบอกว่าอยู่ต้นกล้วยเห็นครับวันนั้นเห็นอยู่ต้นกล้วย แต่พอไปขึ้นศาลปุ๊บเขาสู้กันใหม่ต้นกล้วยต้นไหน มันไม่มีต้นกล้วยสักต้นแล้วคุณจะมาเห็นอยู่ต้นกล้วยได้อย่างไรนี่ วันนั้นเขายืนพิงต้นยางอยู่ต่างหาก อย่างเงี้ยมันก็คนละเรื่องอ่ะค่าเสียหายอย่าใช้คำว่ากี่บาทดิ พี่หลวงประเมินว่าเอาเป็นล้านไม่ต่ำกว่านี้ เอาประเมินว่าเป็นล้านครับ เอาง่ายๆเลย เอาตั้งแต่ไหนอ่ะเอาตั้งแต่นับวันถูกแจ้งข้อหาก็ได้ โอกาสที่จะทำธุรกิจจบเลยโอกาสที่จะทำธุรกิจ นะครับเพลงก็ถูกถอดออกเพลง หุ้นส่วนทำธุรกิจทำเพลงถอดเพลงออกทิ้งหมด นะครับโอกาสที่จะไปรับจ้างนู่นนี่นั่นหมดสิ้น โอกาสที่จะมาทำไลฟ์สด บนโลก YouTube นู่นนี่นั่นรายได้ขาดหายไป จะไปไหนก็ต้อง ลับๆล่อๆ ไม่ได้ครับ ต้องเอาคืนแต่ถ้าไม่ฟ้องก็แล้วแต่นะ อันนี้พี่หลวงอธิบายความให้ฟังเป็นภาพรวม เห็นภาพรวมนะเผื่อใครไปโดนกับตัวเองจะได้ มีแนวทางมีไกด์ไลน์ ถามว่า5 ล้านนี่5 ล้านไหวไหมก็ไหวครับ ก็บอกว่าค่าใช้จ่ายในการสู้คดีนี่หมดไปเท่าไหร่ก็เอาตรงนั้นก่อนอันดับแรก ค่าใช้จ่ายหมดไปเท่าไหร่ค่าทนาย ถึงแม้ว่าพี่ตั้มประกาศบอกว่าไม่ได้รับตังค์ไม่เอาตังค์ไม่เอาค่าจ้างค่าแรง ค่าจ้างค่าแรงไม่เอาไม่เป็นไร แต่ค่าใช้จ่ายในการสู้คดีมันมีค่าน้ำมันรถค่าเดินทางค่าที่พักสารพัดค่า วางเอกสาร การยื่นคำร้องขอนู่นนี่ขอนั่นเป็นเงินทั้งนั้นต้องใช้เงิน จะโดนไหมครับ พนักงานสอบสวนมันจะมีหลักหนึ่ง มันจะมีหลักอยู่ข้อหนึ่งในการปกป้องตัวพนักงานสอบสวนนะ หากท่านได้กระทำไปตามอำนาจหน้าที่โดยชอบ ปราศจากการทุจริต จะไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะพนักงานสอบสวน ต้องพนักงานสอบสวนไม่มีเหตุโกรธเคืองกับผู้ต้องหาหรือจำเลยหรือโจทก์ผู้กล่าวหาไม่มีเหตุโกรธเคือง และได้กระทำไปตามอำนาจหน้าที่ พี่หลวงถึงบอกว่าฟ้องละเมิด ฟ้องละเมิดฟ้องการ กระทำของราชการทำให้คุณเสียสิทธิอันพึงมีพึงได้ คุณก็ไปเรียกร้องเอาส่วนนี้เอาแต่จะมาบอกว่าโอ้ยพนักงานสอบสวนผิด157เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับ เข้าใจนะ ก็พนักงานสอบสวนไม่รู้จักลุงพลเป็นการส่วนตัวไม่มีเหตุโกรธแค้นนะครับและก็รวบรวมวัตถุพยานจนเชื่อว่านะโดยบริสุทธิ์ใจหลักนี้ครับตำรวจอยู่หลักนี้ แต่ถ้า ลุงพลก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ถ้าจะเอาผิดตำรวจ ทนายลุงพลต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตำรวจคนนี้กลั่นแกล้งมีอคติ นะ พิจารณาสำนวนพิจารณานู่นอย่างไม่เป็นธรรมกับเรา ใช่ไหมฮะอย่างไม่เป็นธรรม แต่พี่หลวงบอกเลยนะว่า มันไปไม่ถึงหรอก มันไปไม่ถึงจะเอาผิดพนักงานสอบสวนนี่ยาก ยากมากครับ แม้แต่จำได้ไหมว่าอะไรจำได้ไหม พี่ตั้มไปยื่นคำร้องจำได้ไหมที่มีการยกคำร้องอ่ะ ฟังอย่างเดียวไม่ต้องพิมพ์ตอบนะ ฟังอย่างเดียวไม่ต้องวิจารณ์นะ ที่พี่ตั้มไปยื่นคำร้องขอให้ไต่สวนนะ พี่ตั้มไปยื่นคำร้องขอให้ไต่สวน ยกนั้นก็แพ้แล้วไง ก็ยกศาลก็ยกคำร้องไปแล้ว ยกคำร้องแล้วนะไม่ไต่สวนนะ เข้าใจไหม ยกแรกอ่ะยกแรกก็แพ้แล้ว เข้าใจพี่หลวงนะที่พี่หลวงพูดนะ ที่ไปยื่นคำร้องขอให้ไต่สวน ว่าการยื่นขอหมายจับนั้นเนี่ยเป็นไปโดย ชอบธรรมถูกต้องหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าศาลรับไต่สวนสิ ถ้าศาลนั้นรับนะอันนี้ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ให้เสียหายนะครับเล่าสู่ประชาชนฟังเป็นความรู้นะครับด้วยความกรุณานะครับ ถ้าศาลรับฟ้อง นะครับมันก็จะมีการไต่สวนขึ้นมาแต่ศาลไม่รับ ตีตกไปเนื่องจากว่าศาลเชื่อว่าในสิ่งที่ศาลพิจารณานั้นน่ะไม่ขัดต่อระเบียบใดๆทั้งสิ้นเป็นอำนาจ ก็เป็นอำนาจของท่านโดยตรง ท่านไม่ต้องมาคำนึงถึงว่าข้อ1ข้อ2ที่เขายื่นประกอบอ่ะท่านไม่ให้พิจารณา นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่หลวงเลยเอากรณีนี้มา ประกอบกับกรณีการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตของพนักงานสอบสวน